สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมณฑน์ ตนบุญนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องประกาศกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ว่าด้วยเรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษานะคะ โดยที่มีประกาศให้ใช้กฎกระทรวงว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์ และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ นโยบายการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่สองที่กำหนดเป้าหมายและยุทธศาสตร์ในการพัฒนาคุณภาพของคนไทยนะคะ และก็การศึกษาไทยในอนาคต ประกอบกับมีนโยบายให้ปฏิรูป การประเมินและประกันคุณภาพทั้งภายในและภายนอกทุกระดับ ก่อนจะมีการประเมินคุณภาพในรอบต่อไปนะคะจำเป็นจะต้องปรับปรุงมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ให้สอดคล้องกัน จึงให้ยกเลิกประกาศกฎกระทรวงการศึกษาธิการนะคะ เรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ลงวันที่ไว้ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาตราที่เก้านะคะ ได้กำหนดการจัดระบบโครงสร้างและกระบวนการการจัดการศึกษาที่ยึดหลักที่สำคัญข้อหนึ่งนะคะ ก็คือมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาและจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาทุกระดับและประเภทการศึกษานะคะ โดยมาตราที่ สามสิบเอ็ด ให้กระทรวงมีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลการศึกษาทุกระดับและทุกประเภทนะคะกำหนดนโยบายแผนและก็มาตรฐานการศึกษานะคะ และมาตราที่ สี่สิบแปด นะคะ ให้หน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษา จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ และให้ถือว่าการประกันคุณภาพภายในเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยมีการจัดทำรายงานประจำปีเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเปิดเผยต่อสาธารณชนนะคะ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา และเพื่อรับรองการประกันคุณภาพภายนอกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอาศัยอำนาจตามความในมาตราที่สี่เออมาตราที่ห้า มาตราที่เก้า มาตราที่สามสิบเอ็ด และมาตราที่สี่สิบแปด นะคะ แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และและที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ประกอบกับมติคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการประชุมครั้งที่เจ็ด พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการจึงประกาศให้ใช้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา เพื่อเป็นหลักในการเทียบเคียงสำหรับสถานศึกษา หน่วยงานต้นสังกัด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษานะคะ ในการพัฒนาส่งเสริม สนับสนุน กำกับดูแลและติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ตามเอกสารแนบท้ายประกาศฉบับนี้นะคะ ทางนี้ให้ใช้กับสถานศึกษาที่เปิดสอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกสังกัดนะคะ โดยประกาศณวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยพลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ โดยแนบท้ายประกาศ กระทรวงศึกษาธิการนะคะ เรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ฉบับลงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ จะมีด้วยกัน จำนวนจะมี สี่ มาตรฐานนะคะ ก็คือมาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียนนะคะ คุณภาพของผู้เรียนเนี่ย เราจะแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ ก็ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนนะคะ โดยจะดูจากความสามารถในการสื่อสารนะคะ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ ความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตรของสถานศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและพัฒนาการจากผลการสอบวัดระดับชาตินะคะ แล้วก็ความพร้อมในการศึกษาต่อการฝึกงานหรือว่าการทำงานนะคะ แล้วอย่างที่สองของคุณภาพผู้เรียนนะคะ เราจะดูจากคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะคะ ก็คือการมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนดนะคะ ความภูมิใจในท้องถิ่นและก็ความเป็นไทยนะคะ การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย สุขภาวะทางร่างกายและลักษณะจิตสังคมนะคะ สำหรับมาตรฐานที่สองนะคะ ก็คือกระบวนการบริหารการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษานะคะ โดยดูจาก หนึ่ง การมีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และภารกิจที่สถานศึกษากำหนดอย่างชัดเจนนะคะ สอง ก็คือการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษานะคะ โดยดูจากการการวางแผนและดำเนินงาน พัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้านนะคะ การวางแผนและดำเนินงานพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพนะคะ การวางแผนการบริหารและการจัดการข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ การวางแผนและการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพนะคะ สาม ก็คือการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะคะ และการร่วมรับผิดชอบ ต่อผลการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็สี่นะคะ การกำกับติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการศึกษานะคะ สำหรับมาตรฐานที่สามนะคะ ก็คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ การ โดยเราจะดูจาก หนึ่ง การมีกระบวนการเรียนการสอนที่สร้างโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ สอง การจัดการเรียนการสอนที่ยึดโยงกับบริบทของชุมชนและก็ท้องถิ่นนะคะ สาม การตรวจสอบและประเมินความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็มาตรฐานที่สี่มาตรฐานสุดท้ายนะคะ ก็คือระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผลนะคะ การใช้ระบบการประกันคุณภาพภายใน เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็คือสรุปแล้วแล้วก็ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย เพื่อการประกันคุณภาพ ภายในของสถานศึกษาเนี่ย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีด้วยการสีมาตรฐานก็คือ มาตรฐานที่หนึ่งดูคุณภาพของผู้เรียนโดยดูจากผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน แล้วก็คุณคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนนะคะ แล้วก็มาตรฐานที่สองเนี่ยก็คือกระบวนการบริหารการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษานะคะ แล้วก็มาตรฐานที่สามนี่ก็คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ แล้วก็มาตรฐานที่สี่มาตรฐานสุดท้ายนี่ก็คือระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผลค่ะ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ